โอ้ยเลิกเล่นก่อนนะตาม
หนูต้องแกะให้เรียบร้อยนะคะ
Love ยูริอะไรเนี่ย
อืมแกะให้ย่าเลย
ไหนไม่เห็นมีเกมยูริเขียนไงอ่ะ
อืม
คือเกมไหนอันไหนคือเกมอ่ะ
หนูหนูแกะเสร็จแล้วหนูเอาไว้ไหนเอาไปเอาเปลือกไว้ไหนเอาเอาถุงไว้ไหน
กล่องเท่าไหร่ครับห้าสิบ
แล้วเคลียร์ของบูต้าเสร็จยัง
ถุง
อย่าง
อ่าอันไหนไม่
เอาเป็นมีอะไรบ้าง
เคลียร์เลย
ของคุณเจ้าเอา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใส่นี่เลยได้
อันนี้คุณเจ้าเอาไปก่อนก็ได้
นี่ของพระคุณเจ้าอันนู้นของหนูทำอันนี้
อันนี้อันนี้ที่มีเกมรถใช่ไหม
นี่ไงคะเนี่ยของหนูหมดเลยนี่ไง
ยัง
มีทั้งคู่อันนี้
คะ
Love Duel
มีทั้งคู่
ของโอไหนของโอ
แต่ยังไม่ได้ลงเกมต่อสู้นะ เกมพวกแนวยูริอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไร เอออันนี้มีแล้วใช่ไหมโหลด
อืมเก่งจังเลยช่วยย่าทำงานด้วย
มันกำลังโหลด
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ทิ้งไปสิคะ
เขียนเกมอะไรอ่ะ อ๋อเกม Love
อ่ะเสร็จหรือยังอ่ะเร็วเร็ว
เกมมีกี่หน้านี่ใช่ไหมหน้า
อันนี้
เร็ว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 นี่นี่
ที่น้าลงมาใช่ไหมปากกา
อ่าฮะนั่นแหละ
อันนี้อันนี้โหลด
นี่ใช่ไหมอ่ะ
อ่าฮะนั่นแหละก็ถึงบอกอยู่
อันนี้โหลดที่ร้านใช่ไหมอาใช้ไวไฟโหลดอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ก็ว่างๆก็แวะมาก็ได้ครับมานั่งโหลดเอาก็ได้
อ่าได้ได้ได้
มีเวลาก็ค่อยมาโหลดเพิ่มมาก็ได้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะบอก Wi-Fi ให้
เมื่อยแล้วเหรอ
ผมต่อ Wi-Fi ให้พระคุณเจ้าก็นั่งโหลดเอาสบายเลย คือมีเวลาก็แวะมาก็ได้อันนี้ก็เอาไปเล่นก่อน
อ่ะแกะตรงนี้ไงแกะตรงนี้ไง
เดี๋ยวผมลองเล่นดู
เนี่ย นี่ไง
บางเกมมัน
เนี่ยย่าแกะให้ดูเห็นไหมเนี่ย
กลับหัวกลับหางก็ต้องระวังนะเกมขับรถบางเกมก็อย่าไปเล่นมันนะครับถ้ามันไม่นี่
เยอะแยะเลยเห็นไหมแกะแป๊บเดียวเองเห็นไหมล่ะ
มันเล่นได้แต่มันอาจจะต้องกลับแบบมาอย่างเงี้ยขี่อย่างเงี้ยหน่อย
เดี๋ยวผมลองดูก่อน
อ๋อเหรอ เจ็ดจุดเจ็ดแล้วนะ
ครับผมใช้ได้
อันนี้เจ็ด
อันนี้ใส่ได้ครับ
หนูจะเมื่อยฟังหนูทิ้งขยะใช่ไหม
ใส่ได้ครับ เจ็ดนี่ใส่ไม่ได้
เมื่อยแล้วเหรอ
นี่คือเล่นยังไงเนี่ย
อืม
อายเล่นยังไง
เล่นยังไง
ในการบ้าน
เฮ้ยอันนี้มันต้องผ่านเน็ตนี่เกมเนี้ยไม่ต้องเอาหรอกเนาะเอาไหมคะ
ยาช่วยแกะยาช่วยแกะยาช่วยแกะ
เอาเอาก็ได้ไหนเกมไหน
เกมเนี้ยเกมเกมเนี้ย
อ๋อเกมนี้เคยมีแล้วไม่เอาไม่เอา
อ่าแล้วเล่นไงอ่ะ
เกมเนี้ยมันเกมเนี้ยมัน
Press an icon to the right spot to save
ขอเกม
and
แล้วโหลดโหลดเพลงมายัง
โหลดเออยังไม่ได้ลงเพลงให้พระคุณเจ้าเลย
เอาเมื่อยเหรอเมื่อยเมื่อยอ่ะ
บอกว่าลงเพลงให้พระคุณเจ้าหน่อยดิ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
สองเมม
อ่ะอ่ะ อันนี้แกะยังไงอ่ะอันสุดท้ายแล้วแกะให้
มันคืออะไร
เวล
ย่าดูหน่อยสิแกะไง
ต้องลองเล่นดูอ่ะต่อสู้ป่ะเนี่ยต่อ อ๋ออันนี้อันนี้เราต้องซื้อ
ซื้อมังกรมาวางไว้จุดตามสงสัยจะมีคู่ต่อสู้เข้ามาแน่เลย
ใช่
ไหนแม่มา
เมมอยู่ในกล่องเอาไม่ได้ เนี่ยใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้วค่ะ
บวก ไม่เป็นรถ
เลือกเลยหนูใส่ให้
อ่าเดี๋ยวคิดตังค์ก่อน
<laughs> จะได้ไปแล้วก็ไม่ได้ไป
ขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
สี่คูณหนึ่งห้าสิบคูณสอง
ขอบคุณค่ะ
บวก ไอ้นี่ สี่ร้อยนะครับ สองอันเนาะ บวกสี่ร้อยผมคิดอันละสี่ร้อยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
สองเครื่องนี่สี่พันร้อยแล้วนะเนี่ย
อืมตามมาสี่ห้าหกแปดอันเลย
สองเครื่องซื้อสองเครื่อง
ได้
อ๋ออันนี้ ย่าใส่อันนี้ไว้จะได้ใส่ง่ายไง
ดูเห็น ไอ้การ์ดเอาหรือเปล่า
ใส่ ทาแป้งไว้จะได้ใส่
ไหนยิ้มไม่เห็นทำงานเลย
ทำไปตั้งเยอะเนี่ยเขาแกะตั้งเยอะนะแกะให้ตั้งหลายอันเนี่ย
เก้าเลยครับ
ทิ้งขยะก่อนสิน้องอิมจ๋าทิ้งขยะหน่อย
เครื่อง
เนี่ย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 นี่ขยะ
สี่พันร้อย
สี่พันร้อย สี่ร้อยสี่พันห้า
อันนั้นไม่ต้องแกะค่ะอันนั้นไม่ต้องแกะค่ะอันนี้ไม่ต้องแกะ อันนี้ไม่ต้องแกะนะคะ อืมอันนี้ก็ย่าก็ใส่ถุงใหม่เลย ย่าแพ็คใส่ถุงเลย
เก้าสี่
อันนี้ไม่ต้องแกะค่ะน้องอิม อันนี้หนูไม่ต้องแกะนะลูกไม่ต้องแกะนะ
นี่สี่ร้อยลงเลย
อืมอันทิ้งขยะไปเลยนะ เสร็จแล้วเก่งจังเลยเก่งค่ะ เก่งค่ะเสร็จแล้วค่ะ อืม ของลูกค้า ของพระค่ะ ของพระคุณเจ้าค่ะ น้องอิมทำงานเสร็จแล้วทำไงต่อ น้องอิมทำทำงานเสร็จแล้วทำไงต่อ น้องอิมก็ชงนมกินนมกินนมนอน กินนมนอนไหม
เอาปอกเหรอปอก
นันนั้นมังกรนันนะตายแล้ว
ดูการ์ตูนเหรอ น้องน้อง ผีเสื้อค่ะ ไปกินนมนอนกับย่าไหมล่ะเดี๋ยวย่าพาไปกินนมนอนไหมล่ะ เอาเปล่า กินนมนอนกับย่าไหมล่ะ
กำลังโหลด
ใช้เน็ตธรรมดาครับ
ย่าพาไปกินนมนอนไปไหมล่ะ
แต่ก็โหลดได้ เวลาเล่น เวลาเล่นเน็ตเล่นอะไรเงี้ย ก็พันสามพันสี่เก้าสิบเอ้ยพันสามเก้าสิบ พันสามห้าสิบ
อืม
ใช้
กางเกงจะหลุดเหรอคะว้าย
พันสามห้าสิบ
จะจริง
แม่ซื้อตัวใหญ่ให้เกินนะ
ปวดฉี่เหรอ
แล้วครับ
ปวดฉี่ไปฉี่ใน
หนูปวดฉี่เหรอลูก
ตัวนี้ก็ร้อยสิบห้าครับใส่
โถค่ะ
เดี๋ยวย่าก็ถูมาให้
มือถือก่อนนะครับแล้วก็โทรออกก่อนนะครับมันจะมีชั่วโมงเน็ตให้อยู่ไอ้ในนี้มีชั่วโมงเน็ตให้เท่าไหร่นะ
ถูกต้องค่ะสิบชั่วโมงประมาณนี้
สิบชั่วโมงลองโหลดลองเล่นดูก่อนสิบชั่วโมง
ปวดฉี่เหรอคะมาลงมาเลยค่ะ
ได้
ฉี
แต่ว่าเราไม่มี
่
อ่า
แต่ว่าเรา
นั่งนี่เลยลูก
มันก็อืดในนี้นะ
อืมเก่งจังเลยอ่ะนั่งฉี่ตรงนี้เลยค่ะ น้องอิมโตแล้วน้องอิมต้องฉี่ใส่นี่นะ
เราจะเอา
ฉี่ตรงไหนคะ
ฉี่ข้างหลัง
อืมค่ะอายเขา
อายอายเขา อ่าอ่า
แต่พอเมื่อกี้ถอดตรงนี้นะ
น่าจะได้
<laughs> หนักกว่าอีกนะ
ใช้ สามจี
ยืนบนโต๊ะด้วย เอาเร็วๆ
ไอไอเอาซิมทู สามจี มาใส่ได้ไหมไม่ได้เนาะส่วนใหญ่
ขึ้นเป็นเอท
ใช่มันจะได้ให้เอง
งั้นไม่เขานั่งก็ลองดูว่ามันจะได้แต่มันได้เป็นเอท
ผมเคยลองแล้ว
อันนี้เอาใส่โทรศัพท์ก่อน
เอาสิใส่โทรศัพท์พ่อ
ใช่ครับซิมใส่โทรศัพท์โทรออกก่อนครับเพื่อเปิดเบอร์
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาจะซิมใส่
เอาแต่ซิมใส่ครับ
โทรอะไรเนี่ย
โทรเบอร์ไหนก็ได้
โทรเบอร์ไหนก็ได้ครับเบอร์พระคุณเจ้าเองก็ได้ครับ โทรโทรเข้าไปคือให้มันรู้ว่าเบอร์นี้เราใช้งานแล้วนะอ่าเขาจะส่งสัญญาณมา
ว่าเปิดเบอร์
ราคานับตังค์ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ สามร้อยห้าสิบครับ
อันนี้
สาม
อันนั้น
พันอันนี้พันหนึ่งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สองร้อย อินครับ บอกเขาฝากมาซื้อไอ้ ไอ้นั่น สามร้อย เอา วันทุพรสามร้อย
เอากล่องให้พระคุณเจ้าด้วย
ไปเลยนะ
น้องอิมฉี่ยังคะ วิเก่งจังเลยค่ะ
เก่งมาก
เก่งค่ะ ฉี่แล้วใส่กางเกงเลยค่ะใส่กางเกงก่อน
อันนั้นมาก่อนอันนั้นค่ะ
น้องอิมใส่กางเกงก่อนค่ะอาย
เอาออกไงอ่ะ
อ๋อนี่ให้คนออก
เขา อายเขานะใส่กางเกงก่อนเลย
อันไหนของพระเครื่องนี้อ่ะ
อันไหนก็ได้ค่ะเพราะถ้าจะเอาเครื่องไหนอันนี้อันนี้เกมรถเยอะ
ขายเก็บรถ
เออ
อันนั้นอันนั้นผมนี่ลงไว้หมดแล้วใช่ไหม
ลงมาแล้ว
อันนี้ก็เกมรถครับเพียบเลย ทั้งเกมรถเกมไพ่ครับ
มันจะบังกล้องนิดนึงนะ
นะครับสล็อตครับ
อันนี้เหรอ
มันจะไม่เป๊ะ
อันไหน
แอร์พอร์ต
มันก็จะบังบังหน่อยแต่ว่า
พวกนี้มันจะไม่เป๊ะ
อันนี้ก็บังบังนิดนึงมันจะบังเกือบทุกอันนะคะแต่ว่ามันบังแค่หน่อย
มัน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 ไม่ใช่ของมันมันจะไม่เป๊ะเลย
เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเห็นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเห็น เดินไม่บัง
เพราะถ้าถ้าหารูปของมันไม่มีแน่นอน นี่เราหาแบบว่าใกล้เคียงสุดแล้ว
แต่ว่ามันดีเพราะว่ามันตั้งได้เลยแต่ตั้งนี้ต้องตั้งแบบนี้
อ่าเราวางเนี้ยเราไปใช้ที่ไหนเราก็วางตั้งได้เลย
เราจะตั้งตั้งแบบนี้แล้วก็หาอะไรมาใส่ในนี้หน่อยมันจะได้ไม่หล่น เพราะมันยังใหม่อยู่
บางมาก
เจ็ดสิบบาทครับ
พี่
เอาแล้วเข้าสี่แชร์ได้ไหมไอ้พวกนี้อะไรนะครับได้
โฟร์แชร์ได้ค่ะ แต่แต่ว่ามันต้องโหลดแอปโฟร์แชร์ก่อนดาวน์โหลดก็ได้ดาวน์โหลด
น้องย่าใส่เสร็จแล้วค่ะไม่ต้องแกะแล้วนะคะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
โทรออกไม่ได้
น้องอิมไปใส่กางเกงเลยอยู่ในความอากาศนะต้องเลือกใส่กางตีก่อน
ไป
หมากัดนะ เร็วๆเลย
ลองดู
ต้องอัพของลงได้ ลบไม่ได้
ใช่ หนูตั้งค่าเข้าไปแล้วทีนี้ตอนกดพิมพ์ชื่ออะ
ฉะนั้นเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ลองลบดูแล้วครับ ได้ไม่เป็นไรครับ
ได้ค่ะ
นี่ไง
ไม่ได้ เคยลองหลายคนแล้ว
เก่งค่ะปวดฉี่ก็เออจะได้
ใช่ครับไม่ได้ครับมัน เครื่อง ที่มันลบรายชื่อที่โทรออกไม่ได้อะ
เวลาหนูปวดฉี่หนูก็บอกนะเดี๋ยวจะสอนนะคะ
ไม่ได้ต้องใส่โปรแกรมอย่างเดียว ศูนย์ศูนย์สถานเดียว
ค่ะ
ใช้ก่อนครับแล้วถ้ามันไม่ไหวแล้ว
เหมือนกันนะ
ได้
อันนี้ต้องเป็นแบบนี้อันเนี้ยพระคุณเจ้าเนี่ยค่ะ
เราเคยหลายคนแล้วไม่ได้ เคยลองมาหลายคนแล้วเป็นด้วยนะ ชอบเป็น
อันนี้ไม่เป็นไรแล้วค่ะไม่ต้องแกะแล้วค่ะ
มีสิบห้าบาทครับ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
อันนั้นหาโฟร์แชร์พระคุณเจ้าหน่อย
มันไม่ต้องแกะแล้วไง ไม่ต้องแกะแล้วค่ะน้องพิมอันนี้เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้มันเจ็ดจุดเจ็ดประมาณ
ไม่ต้องแล้วค่ะ
เจ็ดนิ้ว
เดี๋ยวย่าให้แกะเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ต้องแกะ
เจ็ด เจ็ดนิ้วใส่ได้นะคะ
น่าจะใส่ได้
นี่น้องอิมแกะนี้แกะแกะนี้
ใส่ได้ค่ะคุณเจ้า
เดี๋ยวลองนะเอาว่ามันได้
ลองดูก็ได้ครับเอามาลองดูครับไม่เป็นไรครับ
อ่ะอ่ะแกะเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแกะแกะไป
อะไรคะเมมเหรอคะ เมมแปดซิกอะคะ ลงเมมไหมคะพระคุณเจ้า
แกะไปเลย
เปลี่ยนเราข้อมูลในนี้ได้ป่ะลง
นั่นน่ะได้ไหมคะ
ฮะ
เอาข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งมาใส่เมม
ได้ ตรงไหน
เอาสองข้อมูล อ่ะเอามาเลยค่ะพระคุณเจ้า
ไหนครับภาษาเลขสี่เลขเลขตรงไหน
ไหมหมาเขารู้ว่าขึ้นรถเลยเห็นไหม เออหมารู้เรื่องเห็นไหม
สีแชร์ต้องเป็น
เออหมาหมายังรู้เรื่องเลย
H อะ ตัวนั้นอะ
อีมาดูหมาน้อยรู้เรื่องเปล่า
แชร์ต้อง E อะ
อ๋อ S C A R นี่เหรอ
อืม
แล้วหมาอีมารู้เรื่องเปล่า
ลองดูดิ
ใส่ไม่ได้หรอกครับ
อะไรนะครับ
ใส่ได้
เจ็ดจุดเจ็ด
อ่าอ่ะ
นี่ไงเจ็ดเจ็ด
ใส่ให้ด้วย
ไม่ใช่
ใส่ให้ย่าด้วยใส่ยังไง
ใส่ได้แต่ไม่หมด
ไหน
ใส่ด้วยน้องอิมใส่ได้
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องเป็นของมัน
เออนี่มันบวกต้องอย่างนี้ไหมคะ
เหนียวอันนี้มันต้องเป็น เจ็ดจุดเจ็ด นะครับของมันโดยเฉพาะเลยอันนี้เป็นเคส
อ้าวอันนี้ อันนั้นอันไหนคะข้อมูลอีกอันหนึ่ง
ก็ตัวนี้นะใส่ตัวใหม่
ค่ะ ค่ะใส่ตัวใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นานัทเอาอันนี้
ตัวสีตัวที่เป็นหนังล้วนๆนะคะ
หนูว่าเป็นดูพระคุณเจ้า
ไหนครับใช่ครับผม
ดูอย่างเงี้ยพระคุณเจ้า เดี๋ยวเราไปนะนะเอานี้ใส่นี้นะ
จุดศูนย์มันจะได้หมดเลยครับ
จะหาที่ใส่ แป๊บนึงนะคะคุณเจ้า
อันนี้คุณเจ้า
เออคุณแม่เป็นมาเราไม่มีกล่องโทรศัพท์
เราเอาของใจนี่
เออได้ปะ
ไหน